แม่
นี่แกจะทำอะไรลูกสาวฉัน
อ๋อ บ้าสเป็นแฟนหนูเองอะแม่
ฮะ นี่แกยังเรียนไม่จบเลยนะฉันไม่อนุญาตให้แกมีแฟนฉันส่งให้แกไปเรียนแกยังโดดเรียนมามั่วสุมกับไอ้ผู้ชายขี้ยาพวกนี้เนี่ยนะฮะ
เมื่อกี้ป้าพูดอะไรนะ
ใครป้าแก
เดี๋ยวก็ได้วิ่งหรอกป้า
เฮ้ยพวกมึงหยุดก่อน แล้วแม่รู้ได้ไงอะว่าหนูอยู่ที่นี่
ครูประจำชั้นของแกเขาโทรบอกฉันว่าแกขาดเรียน
ทำอะไรอะแม่
ฉันจะยึดโทรศัพท์แก แกจะได้ไม่ต้องติดต่อกับไอเด็กเรือขอพวกนี้อีก
ไม่ได้อะแม่แล้วหนูจะเล่นอะไรอะ
ที่แกเสียคนทุกวันนี้ก็เพราะไอโซเชียลนี่แหละ
แม่เลิกโทษอย่างอื่นได้ปะหัดโทษตัวเองบ้างเถอะที่ทำให้หนูเป็นแบบเนี้ย
เร็ว ฉันหวังดีกับแกนะฉันอยากให้แกมีอนาคตที่ดี ถ้าแกยังทำตัวเหลวไหลแบบเนี้ยสักวันแกจะรู้สึก ไปกลับบ้านมานี่
แม่
มานี่
พวกเธอมีอะไรกันอะ ไม่กลับบ้านกันหรอ
ครูไม่ต้องมาเสือกเรื่องพวกเราได้ไหม
พรณภาเธอพูดอะไรของเธออะ
อย่าทำเป็นใส่ซื่อหน่อยเลยครับ ก็ครูเองไม่ใช่ที่แจ้งผอ.ว่าเราโดดเรียนจนโดนทันบนน่ะ
ก็พวกเธอทำตัวเองไม่ใช่เหรอ ครูก็แค่ทำตามหน้าที่
หน้าที่ของครูอ่ะคือสอนหนังสือไม่ใช่มายุ่งเรื่องของชาวบ้าน
ครูเป็นห่วงพวกเธอนะ ครูทำไปเพราะความหวังดี
ผู้ใหญ่แม่งตอแหล
เธอไม่มีสิทธิ์มาด่าครูนะ
นี่ครูกล้าผลักหนูเหรอ หืม
ชิบหายแล้ว ตัวใครตัวมันนะ แนวนี้ดี
เอามานี่นะนี่มันงานเรา
ขอบใจนะที่ทำงานให้เราอ่ะคงเหนื่อยแย่เลยอ่ะเดี๋ยวเราเลี้ยงน้ำให้เองเนาะ
แต่เราไม่ได้ทำให้แกนะ
มึงหุบปากเลยนะมึงต้องเชื่อฟังเมียกูดิ
เธอสองคนหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ถ้าฉันไม่เห็นกับตาฉันก็คงไม่รู้หรอกนะว่าลูกฉันจะทำตัวแบบนี้
นี่ครูไปฟ้องแม่อีกแล้วเหรอ
ก็ถ้าครูปล่อยเธอไปอีกอ่ะ เธอก็จะไปทำร้ายคนอื่นแบบนี้
นิวมันทำนะครับผมไม่เกี่ยว
แกทำลายได้แม้กระทั่งครูจิตใจแกทำด้วยอะไรฉันไม่เคยสอนให้แกเป็นคนซามขนาดนี้ฉันเลี้ยงแกมาฉันหวังให้แกเติบโตเป็นคนดี แต่ฉันว่านะฉันเอาแกไม่อยู่แล้วล่ะ ต่อไป ฉันจะส่งแกไปดัดสันดานที่บ้านเมตตา